ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลักธรรมในวันนี้เสนอคำว่าปฏิบัติธรรม การปฏิบัติธรรมต้องเป็นไปตามธรรมชาติ ถือศีลไว้อย่าได้ขาดอาจสับสน แค่ย้อมจิตให้ขาวพออย่าร้อนรน ไม่ต้องนุ่งขาวห่มเหลืองให้เปลืองแรง ชีวิตของคนทุกๆคนที่เกิดมานั้น ถ้าเราอยากจะให้ชีวิตเป็นเราเป็นคนที่เป็นคนสมบูรณ์ได้ เราก็จงหมั่นถือศีลปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ต้องหมั่นฟอกจิตใจของตนเองอยู่เสมอๆ อย่าให้จิตใจของตนเองต้องขุ่นมัวไป เพราะถ้าจิตใจของเราขุ่นมัวแล้ว เราก็คงจะปฏิบัติกันลำบากขึ้นเป็นแน่ แล้วชีวิตเราก็จะไปต่อกันยังไงล่ะ แต่ถ้าเราสามารถฟอกจิตใจของเราให้เป็นจิตที่ขาวสะอาดบริสุทธิ์ได้ เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปนุ่งเหลืองห่มขาว หรือออกโกนหัวออกบวชเข้าวัดหรอก เพราะว่าถ้าเราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบถือศีลเป็นนิจอยู่แล้ว เราก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นคนที่บวชจิต เป็นพระเข้าไปครึ่งตัวแล้ว ในเมื่อจิตใจของเราได้บวชแล้ว แล้วจะมายุ่งวุ่นวายอะไรกับกายสังขารภายนอกนี้ทำไมกันล่ะ เพราะทุกๆวันนี้ ที่ผู้ที่นุ่งเหลืองห่มขาวโกนหัวออกบวชเข้าวัดนั้น ดูกันด้วยสายตาก็เป็นพระสงฆ์องค์เจ้าอยู่ แต่ในความเป็นจริงนั้น ในจิตใจของท่านได้บวชด้วยหรือเปล่าล่ะ แล้วไม่มีใครรู้หรอก นอกจากตัวของท่านเองจะรู้ดีที่สุด เพราะพระแท้นั้นอยู่ที่จิตใจไม่ใช่อยู่ที่รูปลักษณ์ภายนอก จะมีใครบ้างล่ะที่ออกบวชนุ่งเหลืองห่มขาว เข้าวัดน่ะ ใครๆก็ทำกันได้แหละ แต่มันสำคัญอยู่ที่ว่าคนคนนั้นเขาจะค้นหาพระแท้ที่อยู่ในจิตใจคนตนเองออกมาหรือเปล่าแค่นั้นเอง ตรงนั้นต่างหากที่เป็นจุดสำคัญสำหรับคนที่จะเป็นพระได้อย่างแท้จริง ซึ่งจริงๆแล้วสาธุชนทั้งหลายก็สามารถที่จะปฏิบัติเหมือนกับพระได้ทั้งหมดเลย เพียงแต่จะถือศีล227 ข้อหรือไม่แค่นั้นเอง ก็เขาไม่ได้ห้ามนี่ว่าไม่ให้ถือ มันอยู่ที่เราจะถือหรือไม่ถือ ไม่สำคัญหรอกว่าเราจะไปนุ่งเหลืองห่มขาว เพราะถ้าเราปฏิบัติตัวปฏิบัติใจได้เป็นพระแล้ว เราก็ขึ้นชื่อได้ว่าเป็นพระไปครึ่งองค์เช่นเดียวกัน การปฏิบัติธรรมอย่าคิดเองว่าเป็นพระ คนจะงามด้วยศีลธรรมมานำผล ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบต้องอดทน ใจเป็นพระจะนำผลที่ตนทำ จงนำใจให้ออกห่างกามราคะ หากไม่ละปฏิบัติไปยังห่างชั้น จะห่มเหลืองเปื้องผ้าสี หนีไม่พ้นกรรม ทุกการกระทำจะนำผลตนเลือกเอง ชีวิตเป็นไปตามกรรมกำหนดไว้ จิตศรัทธาที่มีให้จะได้เห็น ใจเป็นพระมีค่ากว่าถ้าปฏิบัติเป็น จะดูเด่นเป็นแบบอย่างการวางตน การที่คนจะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ อยู่ในกรอบความดีงามตามหลักเหตุผล จะถือศีลกี่ข้อนั้นตามแต่ใจตน เพียงอดทนอย่ายอมแพ้แค่จริงใจ ชีวิตก็มีทางไปไม่เลื่อยเปื่อย แม้จะเหนื่อยเลื่อยเฉยบ้างแต่ยังไหว เพียงมุ่งมั่นค้นหาพระในจิตใจ เป็นพระที่ไร้รูปลักษณ์ไร้ศักดินา จะวัดใดถือคุณค่าจงอย่าหลง พระสูงส่งหาใช่ดูที่ยศถา เพราะพระแท้อยู่ที่ใจไร้อัตตา ควรค่ากว่าพวกกะโหลกหนาปัญญาสาม ความเป็นพระปรากฏได้แค่ภายนอก ดูไม่ออกว่าพระแท้ความแตกต่าง หากจิตใจไม่ใช่พระจะผิดทาง แม้ยังอายยังไม่มีเช่นนี้แล ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ทุกๆท่านเทอญเจริญพร